สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พามาชมงานติดตั้งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับใน Toyota Legender นะฮะ มาชมเลยนะฮะ หลังนี้มาจากค่าย Freeform นะครับ วี ไอ พี สี่ท่อฮะ เป็นสีขาวมุกนะฮะ ท่อสเลดกลม สี่ อันนะครับ นี่ฮะ สี่จุดเลยนะฮะ พร้อมกับปลายท่อนะฮะ ให้มาฟรีๆเลยนะฮะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม สำหรับด้านหลังก็ตัดสามสีนะครับ ตัดสามสีเลยนะฮะเป็นสีดำนะครับ ดำเงานะฮะ สีขาวตัวรถนะฮะ สีเทาเมทัลลิกนะ แบบนี้ฮะ สวยๆ อีกหนึ่งลำฮะ คันนี้ เอฟ ซี จังหวัดเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันหน่อย คันนี้ใส่เป็นชิ้นหน้าชิ้นท้ายนะครับ สองชิ้นนะครับ
สวัสดีครับรับอะไรครับเอาไอติม
ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะฮะ
เอาแบบอร่อยที่สุดหรืออร่อย
แบบนี้ฮะด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ชิ้นเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ฮะ ลงมานะครับ ใต้ไฟนะฮะ แบบนี้ หลบนะฮะ แบบนี้ฮะ นี่เป็นอะคริลิกสีแดงนะครับ ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะฮะ เป็นอะคริลิกสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวซีดนะฮะ ตัวนี้ฮะ งานสวยฮะ เป็นสีเดียวตัวรถนะฮะ สามสีเหมือนกัน สีดำเงานะฮะ ชุดนี้นะครับ เข้ากันนะครับ สีบรอนซ์เมทัลลิกนะฮะ สีขาวตัวรถนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ สีดำเงาฮะ ตัดด้วย stitching แดง เป็นอะคริลิกสวยๆฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาชุดแต่ง Legender อยู่นะฮะ มาได้เลยนะฮะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ ทางร้านเรานะครับ มีชุดแต่งไว้บริการหลากหลายรุ่นนะฮะ หลากหลายโรงงานนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามน้าได้เลยนะฮะ สำหรับชิ้นหน้าผ่านไป มาดูเก็บงานท้ายอีกหนึ่งทีฮะท้าย วี ไอ พี สี่ท่อฮะ สวยๆฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ